แนะนำ 5 อันดับมือถือสายเกมสเปคแรงความจำเยอะดีไซน์สวยที่เน้นขายความคุ้มค่า เน้นขายความแรงและเกิดมาเพื่อสายเกม ในงบไม่เกิน 10,000 บาท จะมีรุ่นไหนบ้าง แต่ละตัวจะมีจุดเด่นยังไงเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา ก็ไปรู้จักกับอันดับที่ 5 ของเราอย่าง Poco X7 มากับจุดเด่นที่น่าสนใจมากๆ ด้วยหน้าจอ AMOLED ขอบโค้ง 6.67 นิ้ว ความละเอียด 1.5K เป็นจอที่มี refresh rate 120 Hz สว่างสูงถึง 3,000 nit และมากับ Android 15 CPU จะเป็น MediaTek Dimensity 7300 Ultra เริ่มต้นที่ RAM 8 ความจำ 256 และสูงสุดที่ RAM 12 ความจำ 512 กิก ไม่สามารถเพิ่ม micro SD card ได้ มีกล้องหลังมาให้ 3 ตัว ตัวหลัก 50 ล้าน Ultra Wide 8 ล้าน และกล้องมาโคร 2 ล้านพิกเซล กล้องหน้าความละเอียด 20 ล้าน มีระบบสแกนใบหน้า สแกนนิ้วใต้หน้าจอ รองรับ Wi-Fi 6 รองรับ 5G มีลำโพงมาให้ 2 ตัวแล้วก็ทนน้ำ IP68 ในส่วนแบตเตอรี่จะมีความจุ 5,110 มิลลิแอมป์กับชาร์จเร็ว 45 วัตต์ ปัจจุบันตัวที่มีความจำ 256 กิก จะเริ่มต้นที่ราคา 7,900 บาท แต่ถ้าอยากได้ความจำเยอะขึ้นเป็น 512 กิก ก็จะมีราคา 9,900 บาท ก็ถือเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ให้สเปคมาโหด แล้วก็คุ้มค่า แล้วก็โคตรจะน่าใช้ในราคาไม่ถึง 10,000 บาท ได้ทั้งจอสวย คุณภาพดีความสว่างก็สูง แถมยังมี CPU ค่อนข้างแรง และที่สำคัญก็คือกันน้ำ IP68 กับคุณภาพกล้องที่ดีมากๆ ถ้าเทียบกับราคาค่าตัว ทั้งถ่ายภาพสวย มีระบบกันสั่น แล้วก็ถ่ายวิดีโอ 4K ได้ ในส่วนของความแรงก็จะเล่นเกมที่มีกราฟิกกลางๆ ค่อนข้างไปทางสูงได้ พวกเกม PUBG Free Fire ROV อันนี้ปล่อยผ่านไปได้เลย ส่วนเกมที่มีกราฟิกสูงมากๆ อย่าง Genshin Impact ถ้าอยากจะเล่นจริงๆ ก็ปรับต่ำๆหรือว่าปรับกลางๆไว้แล้วกัน ถ้าเน้นสเปค เน้นความคุ้มค่าต้องการรุ่นที่ทำได้ดีทั้งการดูหนังฟังเพลง ถ่ายภาพ ถ่ายวิดีโอ การใช้งานทั่วไป รวมถึงการเล่นเกม Poco X7 รุ่นนี้ก็จะเป็นตัวเลือกที่ดีแน่นอน ไปต่อกับอันดับที่ 4 ของเราอย่าง Redmi Note 14 Pro 5G ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่สเปคคุ้มดีไซน์สวยแถมยังกล้องเทพแล้วก็ราคาดี โดยจะมากับหน้าจอ AMOLED ขอบโค้ง 6.67 นิ้ว ความละเอียด 1.5K เป็นจอที่มี refresh rate 120 Hz สว่างสูงถึง 3,000 nit และ Android 15 CPU จะเป็น MediaTek Dimensity 1300 Ultra มีตัวเลือกเดียวก็คือ RAM 12 ความจำ 256 กิก ไม่สามารถเพิ่ม Micro SD card ได้ โดยจะมีกล้องหลัง 3 ตัว ตัวหลัก 200 ล้าน Ultra Wide 8 ล้าน แล้วก็ Macro 2 ล้านพิกเซล กล้องหน้าความละเอียด 20 ล้าน มีระบบสแกนใบหน้า มีสแกนนิ้วใต้จอรองรับ Wi-Fi 6 รองรับ 5G ลำโพงคู่ ทนน้ำ IP68 และแบต 5,110 มิลลิแอมป์กับชาร์จเร็วถึง 45 วัตต์ ปัจจุบันมีราคา 1990 บาท แต่บางร้านก็ขายแค่ 9,800 บาท โดยรวมก็จะมีความคล้ายกับ Poco X7 ทั้งในเรื่องของสเปคภายในแล้วก็การดีไซน์ ถ้าอยากได้จอสวยเหมือนกัน CPU แรงเหมือนกัน และกันน้ำ IP68 เหมือนกัน แต่อยากได้กล้องความละเอียดสูงกว่า เน้นกล้องมากกว่า และการถ่ายภาพถ่ายวิดีโอโดยรวมดูดีกว่า Redmi Note 14 Pro 5G ก็จะน่าสนใจมากกว่า แต่ถ้าเน้นความคุ้ม เน้นเล่นเกม เน้นสเปค และไม่ได้สนใจกล้องเป็นพิเศษ Poco X7 ก็จะดูมีราคาที่ดีกว่า แต่ก็ได้สเปคในส่วนอื่นๆ แล้วก็การดีไซน์ที่มีความคล้ายกันมากๆเลย ไปต่อกับอันดับที่ 3 ของเราอย่าง Nubia Neo 3 GT 5G ก็เป็นมือถือสายเกมสเปคดีที่มากับจุดเด่นด้วยหน้าจอ OLED 6.8 นิ้ว ความละเอียด Full HD Plus เป็นจอ Refresh Rate 120 Hz สว่าง 1,300 นิต และ Android 15 CPU จะเป็น Unisoc T9100 มาพร้อมกับ RAM 12 กิก ความจำ 256 กิก ไม่สามารถเพิ่ม Micro SD card ได้ มีกล้องหลังทั้งหมด 2 ตัว ตัวหลัก 50 ล้านแล้วก็กล้องวัดระยะ 2 ล้านพิกเซล กล้องหน้า 16 ล้าน มีระบบสแกนใบหน้า สแกนนิ้วใต้จอ รองรับแค่ Wi-Fi 5 GHz รองรับ 5G มีลำโพงคู่ทนน้ำ IP54 มีไฟ RGB ด้านหลัง แล้วที่สำคัญสำหรับสายเกมก็คือมีปุ่ม Shoulder Trigger แบตความจุ 6,000 มิลลิแอมป์กับชาร์จเร็วมากๆถึง 80 วัตต์ ปัจจุบันก็มีราคาประมาณ 8,500 บาท ถ้าต้องการหน้าจอขนาดใหญ่ แบตทน ชาร์จไวกว่าตัวอื่น รวมถึงการดีไซน์ที่ดูเป็นเกมเมอร์ และคุณภาพกล้องเอาแค่พอใช้ แต่มีไฟ RGB ด้านหลังที่ปรับแต่งได้ มีปุ่ม Shoulder Trigger ที่ตั้งค่าให้เป็นปุ่มควบคุมในขณะที่เล่นเกม และมีระบบระบายความร้อนที่ดีกว่าตัวอื่น ก็ไปจัดรุ่นนี้ได้เลย ทั้งในด้านการดีไซน์ ในด้านสเปค และฟีเจอร์เสริมต่างๆ ก็ถือว่าทำมาเพื่อสายเกมโดยเฉพาะเลย แต่ในส่วนของความลื่นไหล ในส่วนของความแรง ผมยังมองว่ารุ่นอื่นทำได้ดีกว่า ก็ถือเป็นจุดที่น่าเสียดายถ้านับว่าเป็น gaming phone แต่ก็ทำได้ดี ทั้งการใช้งานทั่วไป ดูหนังฟังเพลง ถ่ายฟีดเล่นโซเชียลต่างๆ แล้วก็การเล่นเกม อาจจะไม่ได้ลื่นเท่าบางตัว ไม่ได้ลื่นที่สุดในราคานี้ แต่ฟีเจอร์เสริมแล้วก็ลูกเล่นต่างๆ ก็ทำมาเพื่อ support สายเกมโดยเฉพาะเหมือนกัน และอันดับที่ 2 ของเราก็จะเป็น iQOO Z10 5G ก็เป็นมือถือสเปคโหด CPU แรงและดีไซน์สวยรุ่นใหม่ ที่มากับหน้าจอ AMOLED 6.77 นิ้ว ความละเอียด Full HD Plus เป็นจอที่มี refresh rate 120 Hz สว่างสูงสุด 1,300 nit และมากับ Android 15 CPU จะเป็น Snapdragon 7s Gen 3 มีแรมมาให้เลือก8 กิกและ 12 กิก หน่วยความจำ 256 กิก ไม่สามารถเพิ่ม Micro SD card ได้ โดยจะมีกล้องหลังคู่ตัวหลัก 50 ล้าน และกล้องวัดระยะ 2 ล้านพิกเซล กล้องหน้า 32 ล้าน มีระบบสแกนใบหน้า สแกนนิ้วใต้จอ รองรับ Wi-Fi 6 รองรับ 5G ทนน้ำ IP65 และที่น่าเสียดายมากๆก็คือ ให้ลำโพงมาแค่ตัวเดียว แต่ก็ยังดีที่ได้แบตเยอะถึง 7,300 มิลลิแอมป์กับชาร์จไวมากๆถึง 90 วัตต์ ปัจจุบันจะขายในราคาเริ่มต้นที่ 10,500 บาท แต่บางร้านก็ขายแค่ 9,400 บาท ถ้าชอบมือถือ iQOO หรืออยากได้มือถือดีไซน์สวยๆ สเปคคุ้มๆ ทั้งจอคุณภาพดี CPU ก็แรง และที่สำคัญก็คือให้แบตมาเยอะกว่ารุ่นอื่น แล้วก็ชาร์จไวกว่าตัวอื่นที่เอามาแนะนำ ก็ไปจัดรุ่นนี้ได้เลย ถ้าคิดว่า Poco X7 และ Redmi Note 14 Pro จอขอบโค้งไม่เหมาะกับสายเกม และ Nubia Neo 3 GT ก็ดูจะเหมาะกับสายเกมอยู่เหมือนกัน แต่ติดที่ CPU ไม่แรงพอ iQOO Z10 5G รุ่นนี้ก็จะเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจ เพราะไม่ได้มีดีแค่ความแรง ไม่ได้มีดีแค่การดีไซน์ หรือแบตทนกับชาร์จไว แต่อีกหนึ่งจุดเด่นของเขาก็คือ การถ่ายภาพทั่วไป การถ่ายภาพบุคคล และการถ่ายเซลฟี่ก็ทำออกมาดีมากๆ แถมกล้องหลังก็ยังมีการสั่น แล้วก็ถ่ายวิดีโอ 4K ได้ด้วย ต้องบอกว่าเป็นรุ่นที่ให้ทุกอย่างมาครบมากจริงๆ และสุดท้ายสำหรับการเล่นเกม ก็สามารถเล่นเกมที่มีกราฟิกกลางๆ ค่อนข้างไปทางสูงได้ดี แต่ถ้าเป็นเกมที่มีกราฟิกระดับโหดๆ อย่าง Genshin Impact ถ้าอยากจะเล่นจริงๆ ก็ปรับกลางๆ หน่อย พอเล่นได้เหมือนกัน ข้อพิจารณานิดหน่อยสำหรับสายเกมก็คือรุ่นนี้ เขาให้ลำโพงมาแค่ตัวเดียว และแล้วก็มาถึงจนได้สำหรับอันดับที่ 1 ตัวที่ขึ้นชื่อว่าแรงที่สุดแล้วก็ลื่นที่สุดในราคาไม่ถึง 10,000 บาทในปัจจุบันก็คือ Infinix GT 30 Pro มากับจุดเด่นด้วยหน้าจอ AMOLED 6.78 นิ้ว ความละเอียด 1.5K ได้ refresh rate สูงถึง 144 Hz สว่างสูงถึง 4,500 nit และ Android 15 CPU ตัวแรงอย่าง MediaTek Dimensity 8350 Ultimate เริ่มที่แรม 8 ความจำ 256 และไปสูงสุดที่แรม 12 ความจำ 512 กิก แต่ไม่สามารถเพิ่ม Micro SD card ได้ มีกล้องหลัง 2 ตัว ตัวหลัก 108 ล้าน และกล้อง Ultra Wide 8 ล้านพิกเซล กล้องหน้า 13 ล้าน มีระบบสแกนใบหน้า สแกนนิ้วใต้จอ รองรับ Wi-Fi 6 รองรับ 5G มีลำโพง 2 ตัว มีปุ่ม GT Trigger ทนน้ำ IP64 และมีแบต 5,500 มิลลิแอมป์กับชาร์จเร็ว 45 วัตต์ แถมยังรองรับชาร์จไร้สายอีก 30 วัตต์ ถ้าคิดว่าอันดับที่ 2 อย่าง iQOO Z10 5G ติดที่การดีไซน์ยังไม่ใช่แบบเกมเมอร์ อยากได้การดีไซน์ที่ดูดุดันมากขึ้น ดูเป็นเกมเมอร์มากขึ้น แถมยังได้จอดีขึ้น มีปุ่ม GT Trigger และ CPU แรงขึ้นกว่าเดิม ก็ไปจัดรุ่นนี้ได้เลย โดยรวมก็ทำได้ดีทั้งการใช้งานทั่วไป การดูหนังฟังเพลง ถ่ายภาพทั่วไป โดยเฉพาะการเล่นเกม โดยส่วนตัวการถ่ายภาพและการถ่ายวิดีโอผมยังชอบตัวอื่นมากกว่า แต่ในส่วนการเล่นเกมความลื่นไหลรวมถึงการดีไซน์ ยังไงก็ต้องยกให้เขาจริงๆสำหรับ Infinix GT 30 Pro ยังไงแต่ละรุ่นแต่ละตัวก็มีจุดเด่นมีจุดขายแล้วก็เน้นกลุ่มเป้าหมายที่ต่างกัน จะชอบหรือว่าสนใจรุ่นไหนหลักๆ ก็อยู่ที่การใช้งานอยู่ที่ความชอบในการดีไซน์ และงบที่ตั้งไว้ก็มีผลด้วยเหมือนกัน ถ้าตัดสินใจได้แล้วว่าจะเอารุ่นไหน ก็แนะนำไปดูที่ห้างหรือว่าศูนย์ใกล้บ้านจะดีกว่า แต่ถ้าขี้เกียจจะไปดู อยากสั่งออนไลน์ ก็แนะนำให้สั่งกับร้านค้าที่น่าเชื่อถือและปลอดภัยไว้ใจได้จะดีมากๆเลย ถ้าไม่สะดวกหาร้าน หรือกังวลเรื่องความปลอดภัยจริงๆ ก็สั่งผ่านตะกร้าที่ปักไว้ให้ หรือว่าสั่งผ่านลิงก์ใต้คลิปได้เหมือนกัน สุดท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยจะขอบคุณมากๆเลยสำหรับวันนี้ก็ขอให้นอนหลับฝันดีและราตรีสวัสดิ์กันทุกคนครับ สวัสดีครับ